GREAT STARS Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับนิทรรศการ ชั่วฟ้าดินสลายโดยตะวันวัดยา หุบเหวช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่วนเวียนซ้ำไปมาอย่างไม่รู้จบ ซึ่งครั้งหนึ่งมีความพยายามสร้างรัฐชาติด้วยการโฆษณาชวนเชื่อ โดยเริ่มจากคติชาตินิยมไปจนถึงการสร้างจุดศูนย์กลางใหม่ให้ชาวไทย แต่สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในนั้นกลับสร้างเรื่องราวที่ส่งต่ออย่างน่าสะพรึงของประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทย โดยมีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ด้านหนึ่งนำเสนอแต่สิ่งสว่างสุขสดใส แต่อีกด้านหนึ่งนำเสนอสิ่งที่มืดมนดังผีชั่วร้ายที่ตามหลอกหลอนสังคมไทย นิทรรศการจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ที่ Xspace Gallery Main
โชว์นี้มันเกิดขึ้นจากการที่ผมมาดูพื้นที่ก่อน แล้วผมก็มีสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วก็คือผมอยากจะแบ่งพื้นที่แกลเลอรี่ออกเป็นสองส่วนก็คือเป็นสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองผมนึกถึงเรื่องคนไทยที่เราค่อนข้างมีกำแพงต่อกันเราค่อนข้าง แบ่งแล้วเราก็ไม่อาจจะไม่สามารถพูดคุยกันได้แล้วก็มีเรื่อง ที่อะไรที่เกิดขึ้นเยอะแยะอะไรเงี้ยผมเป็น artist ผมก็อยากเอาสิ่งที่ผมรู้สึกในช่วงเวลาเนี้ยมาถ่ายทอดเป็นงานครับข้างหนึ่งอ่ะผมจะพูดถึงเรื่องการโฆษณา การเป็น มันเป็นเหมือนโปสเตอร์ propaganda โปสเตอร์ที่โฆษณาการต่อต้านคอมมิวนิสต์ในช่วง สงครามเย็นครับส่วนอีกด้านหนึ่งผมอยากจะให้มันตรงข้ามกันผมก็เลยเอาสไตล์ของการ์ตูนเล่มระบาดมาทำการ์ตูนผีอะไรเงี้ย มาทำเป็นขาวดำแล้วก็ทำให้มันตรงข้ามกับด้านนี้ ซึ่งมันก็อาจจะคล้ายๆกับด้าน จริงที่เราเป็นอยู่ด้านนี้มันก็อาจจะเป็นแบบด้านแบบความสวยงามความแบบ ความฝันความ โฆษณามันคือการสร้างภาพอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ มันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้แต่มันทำให้เราเชื่ออะไรเงี้ย อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นด้านที่เราเจออยู่เป็นด้านที่ค่อนข้างเป็นความจริง ครับ โชว์นี้เป็นโชว์ที่ผมค่อนข้างตั้งใจมากแล้วผมไม่ได้ทำโชว์ที่ไทยมาปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะมีโชว์อีกเมื่อไหร่ก็อยากให้มาชมกันถ้ามีเวลาเป็นโชว์ที่ผมค่อนข้างตั้งใจครับ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะได้ใหม่ในรายการ GREAT STARS Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม